ตั๊กแตนพี่น้องเอ้ยเหลืองเออเฮอบ่แม่นงามแต่คนเด้อพี่น้องกาฬสินธุ์ตั๊กแตนก็งามครับผม แต่ว่าเรื่องหลายใจก็บ่ได้น้อยหน้าทางใดครับพี่น้องครับ เนี่ยครับผมซ้อน3ซ้อน4ครับผม มี2ซ้อนซ้อน3มันบ่เบื่อ มี4ซ้อนซ้อน5เพิ่นบ่กินว่าซั่น
ตันแล้ว
5บ่กินว่าซั่นเด้เนาะครับพี่น้องเนาะเนี่ยครับผมเนี่ยนิสัยตั๊กแตนเด้อคนก็ได้บางคนดอกดะวะบ่ทุกคนดอก <laughs> ผู้เว้านี่ใจเดียวโยครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับพี่น้องตั๊กแตนครับผมสีงามงามตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเนี่ยครับผมหัวเหลืองขาเหลืองอุ้ยอุ้ยครับพี่น้องครับ
หาวหาว แตนกาฬสินธุ์หาว
ท่านใดอยากได้ไข่ตั๊กแตนที่มีคุณภาพเด้อครับพี่น้องเด้อให้ติดต่อมาครับผมไข่งามๆไข่คุณภาพครับผมเลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงง่ายแข็งแรงครับพี่น้องเมืองที่ละครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมแข็งแรงบินทวนท่านทวนท่านครับผมโอ้ยพี่น้องเอ๋ยครับไข่กับราคากันเองครับพี่น้องครับขายแบ่งปันขายคือกับขายกับเป็นราคาแบ่งปันครับพี่น้องให้พี่ให้น้องเอาไปเลี้ยงให้พี่ให้น้องมีอาชีพให้พี่ให้น้องมีรายได้คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะครับผมมีหน่อยก็ซื้อตามหน่อยมีหลายซื้อตามหลายครับพี่น้องคอยต่อยอดขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเด้อครับพี่น้องเด้อครับ
เอาทรายเขาแล้วไข่แล้วไข่แล้วกำลังเก็บ
เนี่ยครับพี่น้อง ครับ
ตอนนี้เก็บแล้วแล้วเนี่ยเก็บแล้ว
นี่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 หม่องเพิ่นไข่ครับพี่น้องครับ ไข่ใส่ดินใส่ทรายครับผมเพิ่นเนี่ยครับ พอเพิ่นว่างไข่แล้วประมาณจัก3 มื้อเฮาก็มาขวดเบิ่งครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เฮาก็ส่งไปให้ครับพี่น้องเอ้ยครับเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องราคาก็จังว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะครับผม
บ่แพงบ่แพง
ครับราคาบ่แพงครับพี่น้องเอ้ยครับ
จับต้องได้
เฮาขายบ่แพงครับเฮาบ่ขายคือบ้านคือเมืองเพิ่นครับไทยกาฬสินธุ์ครับเว้าดีครับผมเว้าดีเว้าง่ายครับผมใจดีครับผมครับ พี่น้องสนใจกะโทรมาเด้อครับพี่น้องเด้อครับ เบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้โอ้ฝนตกแล้วพี่น้อง
ยาวอาดลาด อุ้ยยาวอาดลาดมัน
โอ้ยครับพี่น้องเบิ่งครับผม ตั๊กแตนอีหยังจักมางามแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 ครับพี่น้อง ครับผม พี่น้องเอ้ยบ่แม่นราคาถูกๆเด้อตั๊กแตนเนี่ยครับผม ราคา400 500ครับผม หาใส่บ่ได้แล้วพี่น้องเกษตรกรของเฮาครับผมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อครับพี่น้องเด้อสัวสิได้ขายปี2ปี3ปีครับผมจะเลี้ยงตั๊กแตนครับพี่น้อง45มื้อเฮาก็ได้ขายเห็นเงินเห็นทองแล้วครับพี่น้องท่านอยากท่านกินครับผมผู้ใดสนอกสนใจอยากมีรายได้เนาะครับเนาะก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อครับ